สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามารับฟังช่อง Red KP นะครับใน คลิปนี้ก็จะเป็น อี พี ที่สองนะครับสำหรับ ระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับว่าด้วยรถราชการ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม และ แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ในพรบตัวนี้นะครับก็ ในระเบียบตัวนี้นะครับขออภัยก็เน้นย้ำอีกทีก็จะเป็น เนื้อหานะครับที่จะใช้ในการสอบของ นักทรัพยากรบุคคลนะครับ แล้วก็อาจจะมีตำแหน่งอื่นนะครับแต่ที่แน่ๆก็นักทรัพย์แน่นอนนะครับ ซึ่งใน อี พี ที่สองนะครับเราก็จะ มาต่อนะครับ ในข้อที่เก้านะครับ ข้อที่เก้า โอเคนะครับ สำหรับข้อที่เก้านะครับก็จะพูดถึงนะครับส่วนราชการนะครับก็คือ ให้ส่วนราชการนะครับ เจ้าของรถนะ จะทำบัญชีนะครับ รถราชการแยกประเภทนะ ก็คือรถราชการมันจะมีอยู่หลายประเภทนะครับดังนั้นก็ต้องมี บัญชีนะครับในการ list list รายชื่อนะครับของรถแต่ละคันไว้ตรงนี้นะครับ ว่านะครับเป็นรถ ประจำตำแหน่งนะครับรถส่วนกลาง รถรับรองนะครับหรือว่า รถรับรองประจำจังหวัดนะครับ นะรวมทั้งนะครับมีการแสดงหลักฐานนะครับการได้มานะครับแล้วก็ การจำหน่ายจ่ายโอนนะครับรถราชการตามแบบที่หนึ่งหรือว่า แบบที่สองนะครับมันก็จะมีมีเอกสารนะครับ ในการเตรียมนะครับ อันนี้เขาก็อ้างอิงไปที่ รูปแบบที่หนึ่งกับสองนะครับซึ่งเป็น หลักฐานของการได้มาแล้วก็ การจำหน่ายจ่ายโอนนะครับ ในส่วนนี้นะครับเพื่อนก็จำไว้ว่านะครับก็จะต้องมีการทำบัญชีด้วยนะครับในการ แยกประเภทของรถแต่ละประเภทนะครับ คราวนี้นะครับการเปลี่ยนแปลงนะครับประเภทรถราชการนะที่กล่าวมาข้างต้นตามวรรคหนึ่งนะครับ จะกระทำมิได้นะ ก็เน้นย้ำนะครับเมื่อเรา list รายชื่อมาแล้วเราจะ เปลี่ยนแปลงไม่ได้นะครับ แต่มีข้อยกเว้นนะครับในกรณีที่ มีความจำเป็นนะครับ ให้เปลี่ยนแปลงได้โดยให้ หัวหน้าส่วนราชการนะครับ นะเน้นย้ำนะครับระดับหัวหน้าส่วนราชการจะต้อง เสนอนะครับต่อปลัดกระทรวงเจ้าสังกัดเพื่อพิจารณานะครับ ด้วยความเห็นชอบของสำนักงบประมาณนะก็จะเห็นได้ว่า ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับมันจะมีขั้นตอนค่อนข้างเยอะนะครับก็คือ ให้หัวหน้าส่วนราชการของเรานะครับ เสนอไปที่ปลัดกระทรวงนะครับจากนั้นก็ต้องมีความเห็นชอบจาก สำนักงบประมาณนะ จะเห็นได้ว่าสำนักงบประมาณจะเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แล้วก็สำหรับส่วน ราชการนะครับซึ่งไม่ได้อยู่ในบังคับบัญชาของปลัดกระทรวงนะครับหรือว่า ไม่ได้สังกัดสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับ ก็ให้หัวหน้าส่วนราชการขออนุมัติต่อผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะต้อง ผ่านความเห็นชอบของ สำนักงบประมาณนะ อันนี้ก็จะมี step ประมาณนี้นะครับ ก็เพื่อนๆจำแค่ step ของการทำงานนะครับ ก็คือถ้าจะมีการเปลี่ยนแปลงนั้นนะครับเพื่อนๆก็ต้องจำว่า มีหัวหน้าส่วนราชการนะครับต่อไปก็คือปลัดกระทรวงนะครับแล้วก็ สำนักงบประมาณสามคนนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นข้อที่ เก้าทับหนึ่ง นะครับก็ เป็นเขียนกำหนดนะครับก็ ก็ให้นำความนะครับก็คือให้นำข้อความในข้อที่เก้าที่พูดมาเมื่อกี้นะครับ ข้อเก้าข้อสิบข้อสิบเอ็ดนะครับสิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบหก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะก็จะไม่มีข้อสิบห้านะครับถ้าดูดีๆแล้วนะครับ ก็คือมาใช้บังคับนะครับกับรถอารักขา รถอารักขาก็คือรถที่ จะต้องใช้กับพระบรมวงศานุวงศ์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเขียนเพิ่มเติมเข้ามานะครับก็คือให้ใช้ร่วมกันด้วยนะครับ จากนั้นนะครับในข้อที่สิบนะครับ ในแต่ละปีงบประมาณนะครับส่วนราชการต้อง มีการสำรวจนะครับแล้วก็กำหนดกฎเกณฑ์นะครับ นะจะต้องมีการสำรวจแล้วก็กำหนดกฎเกณฑ์นะครับสำหรับ การใช้นะครับสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงของรถทุกคันนะครับ ก็เป็นค่าน้ำมันนั่นเองนะครับเพื่อ เป็นหลักฐานนะครับในการเบิกจ่ายเชื้อเพลิงนะแล้วก็ การตรวจสอบนะครับของเจ้าหน้าที่ฝ่ายตรวจสอบนะครับนะ อันนี้ก็คือข้อที่สิบนะครับเขียนมาเพื่อ กำหนดให้มีหลักฐานนั่นเองนะครับในการ เบิกค่าใช้จ่ายค่าเชื้อเพลิงนะครับเพราะไม่งั้นก็จะมีการทุจริตเกิดขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในหมวดที่หนึ่งนะครับก็คือบททั่วไปนะครับ ก็จะมาจบที่ข้อที่สิบนะครับ จากนั้นก็จะเป็นหมวดที่สองนะครับในหมวดที่สองก็คือ การจัดหานะครับจะมีแค่สองข้อนะครับก็คือข้อที่ สิบเอ็ดและข้อที่สิบสองนะครับ ก็มาลุยกันเลยนะครับสำหรับ ข้อที่สิบเอ็ดนะครับ รถประจำตำแหน่งนะครับให้มีได้นะครับเกินตำแหน่งละหนึ่งคัน ข้าราชการนะครับผู้ใดดำรงตำแหน่งหลายตำแหน่งนะครับก็ ให้เลือกใช้นะครับรถประจำตำแหน่งได้เพียงตำแหน่งเดียวนะครับ นะอันนี้ก็ make sense นะครับถ้า มีหลายตำแหน่งใช่ไหมครับ มันก็นั่งได้แค่คันเดียวนะครับคนเรานะครับประมาณนั้นนะครับ จากนั้นนะครับข้าราชการนะครับผู้มีสิทธิ์นะครับได้รถประจำตำแหน่ง และไปดำรงตำแหน่งในรัฐวิสาหกิจนะครับ ซึ่งมีสิทธิ์ได้รถประจำตำแหน่งของรัฐวิสาหกิจด้วยนะครับก็ ให้เลือกใช้รถประจำตำแหน่งทางใดทางหนึ่งนะครับได้เพียงตำแหน่งเดียว ก็ในข้อที่สิบเอ็ดนะครับวรรคหนึ่งวรรคสองนะ เข้าใจง่ายๆก็คือเลือกรถ ได้แค่ ตำแหน่งเดียวเท่านั้นนะครับอยู่อยู่ที่ว่าเราจะเลือกรถจาก ตำแหน่งไหนแค่นั้นเองนะครับถ้ากรณีเราดำรงอยู่ หลายตำแหน่งนะครับ แล้วก็ในกรณีที่นะครับเลือกใช้รถประจำตำแหน่งตามวรรคที่หนึ่งและสองนะครับก็ ให้ใช้รถในตำแหน่งนั้นนะครับ ไปจนกว่าจะพ้นจากตำแหน่งนะอันนี้ก็ make sense นะครับไม่ยากนะครับ ต่อมานะครับรถประจำตำแหน่งนะครับซึ่ง มีอายุการใช้งานนะครับ ไม่น้อยกว่าหกปีนะ และรถส่วนกลางนะครับซึ่งมีอายุการใช้งานไม่น้อยกว่าห้าปีนะครับให้ถือเป็นเกณฑ์ที่จะ พิจารณานะครับจัดหารถ คันใหม่นะทดแทนรถคันเก่านะครับ นะอันนี้เพื่อนๆก็ จำไว้ให้ดีๆนะครับมีตัวเลขมาเกี่ยวข้องมันก็ นะครับมีโอกาสที่จะเป็นข้อสอบได้ง่ายนะครับ ในส่วนนี้นะครับเพื่อนๆก็จำว่า รถประจำตำแหน่งนะครับอายุการใช้งาน ไม่น้อยกว่าหกปีนะครับ อันที่สองก็คือ รถส่วนกลางนะครับ มีอายุการใช้งานมาแล้วไม่น้อยกว่าห้าปีนะอันนี้มันไม่เท่ากันก็จะจำยากนิดนึงนะครับ ก็แม็กซิมัมหกนะครับแล้วก็ลดลงมาห้าประจำตำแหน่งหกนะครับรถส่วนกลางห้านะ จากนั้นก็จะพิจารณานะครับจัดหารถ คันใหม่ มาทดแทนได้นะครับ ถ้านะครับเป็นรถที่จัดหาจากส่วนราชการโดยตรงนะครับ ก็ให้นะครับคิดลดอายุการใช้งานลงหนึ่งปี นะ ก็คือเป็นรถที่มาจากส่วนราชการนะครับ ก็ลดไปอีกนะครับจากหกเหลือห้าจากห้าเหลือสี่ประมาณนี้นะครับ อ่ะอันนี้นะก็คิดว่ามีโอกาสนะครับในส่วนนี้ ออกออกข้อสอบแน่นอนนะครับ ต่อมานะครับสำหรับรถประจำตำแหน่งนะครับหรือ ส่วนรถส่วนกลางนะครับที่ได้รับความเสียหาย ต้องนะครับต้องมีการเสียค่าซ่อมที่สูงนะครับก็ หรือว่าประโยชน์ที่จะได้รับมันไม่คุ้มค่ากับค่าซ่อมนะ หรือนะครับเมื่อซ่อมแล้วนะครับไม่อยู่ในสภาพที่ ใช้การได้โดยปลอดภัยนะครับหรือว่านะครับ รถเนี่ยนะครับในต่างประเทศเนี่ยที่สามารถแลกเปลี่ยนกับรถยนต์ใหม่นะครับที่มีขนาดประเภทเดียวกันโดย ไม่เพิ่มราคานะครับ ไม่อยู่ในบังคับของระยะเวลาดังกล่าวนะครับ ก็ความในวรรคสี่วรรคห้าเนี่ยก็จะไม่ไม่ใช้นะครับบังคับกับรถรับรองหรือ รถรับรองประจำจังหวัดนะ โดยให้อยู่ในดุลพินิจนะครับของหัวหน้าส่วนราชการ ผู้รับผิดชอบที่จะพิจารณาตามความเหมาะสมนะครับ ก็ใน วรรคนะครับในวรรคที่สี่เนี่ย ในวรรคที่ห้านะครับ คือรถประจำตำแหน่งนะครับรถส่วนกลางเนี่ยนะครับที่ ได้รับความเสียหายนะครับก็ต้องเสียค่าซ่อมที่สูงนะครับหรือว่าประโยชน์ที่จะได้รับไม่คุ้มค่า ในในพวกนี้นะครับมันก็ จะต้องนะครับมีการแลกเปลี่ยน รถคันใหม่ก็น่าจะดีกว่านะครับ ถ้าเราไปซ่อมมันก็ไม่คุ้มค่านะครับ ส่วน รถนะครับที่ไม่อยู่ ในบังคับนะครับที่ไม่ให้ใช้บังคับ นะกับ ข้อความนะครับใน วรรคสี่กับวรรคห้านะครับ ก็ ให้เป็นดุลพินิจของหัวหน้าส่วนราชการเนี่ยนะครับก็คือรถ รับรองนะครับกับ รถรับรองประจำจังหวัดนะ เพื่อนๆก็จำตรงที่ คำว่ารับรองแล้วกันนะครับ มันจะต้องอยู่ดุลพินิจอยู่ที่ดุลพินิจของหัวหน้าส่วนราชการอีกทีหนึ่งนะครับแต่ถ้า เป็น รถประจำตำแหน่งนะครับกับรถส่วนกลางอันนี้จะมี อายุการใช้งานนะครับที่หกปีแล้วก็ห้าปีนะครับ เป็นหลักนะครับนะ เอาเอาเอาแค่นี้พอนะครับประมาณนี้พอนะครับ แล้วก็ข้อที่สิบสองนะครับ ภายใต้บังคับข้อที่สิบเอ็ดนะครับ สำนักงบประมาณนะครับโดยความเห็นชอบของคณะรัฐมนตรีเนี่ย เป็นผู้กำหนดหลักเกณฑ์นะครับของ ขนาดเครื่องยนต์นะครับ รถประจำตำแหน่งรถส่วนกลาง รถรับรองและรถรับรองประจำจังหวัดนะครับ ส่วนราคานะครับก็ให้เป็นไปตามที่สำนักงบประมาณกำหนดนะ อันนี้ก็จะพูดถึงนะครับผู้ที่จะมีส่วนได้ส่วนเสียส่วนรับผิดชอบนะครับ แน่นอนว่าถ้าเรื่องราคานะครับจะต้องเป็นของสำนักงบประมาณนะครับส่วน พวกขนาดเครื่องยนต์นะครับกี่ซีซีนะครับก็ ให้เป็นของ คณะรัฐมนตรีนะครับประมาณนี้นะครับ สำหรับนะครับสำหรับรถประจำตำแหน่งนะให้กำหนดขนาดเครื่องยนต์นะครับ สูงสุดไม่เกิน สามพัน ซีซี นะครับ แล้วก็ ห้ามส่วนราชการนะครับ นำเงิน นอกนะ ห้ามนะครับเน้นย้ำห้ามส่วนราชการเนี่ย นำเงินนอกงบประมาณนะครับหรือว่าเงินอื่นใดมาสมทบนะครับเพื่อจัดหารถที่มีขนาดเครื่องยนต์ หรือราคาเกินกว่าที่กำหนด นะครับ ไอ้ไอ้ส่วนนี้ก็เหมือนแบบว่างบอาจจะเบิกงบ อันอื่นมาอย่างเงี้ยนะก็น่าจะมีกรณีที่ทุจริตเกิดขึ้นนะครับ เพื่อนำมาซื้อรถนะครับ ซึ่งอันนี้ก็ห้ามไว้นะครับก็จะผิดตามระเบียบตัวนี้นะครับ ก็เน้นย้ำไปที่ขนาดของรถแล้วกันนะครับจะไม่เกิน สามพัน ซีซี อ่าในตรงนี้นะครับ ต่อมานะครับหมวดที่สามก็คือการใช้นะครับเมื่อกี้คือการจัดหานะครับ สำหรับการใช้ก็จะเริ่มที่ข้อที่สิบสามนะครับไปจนถึงข้อที่สิบห้านะ สำหรับข้อที่สิบสามนะครับ รถประจำตำแหน่งก็ให้ใช้ในการปฏิบัติราชการนะครับ ในตำแหน่งหน้าที่หรือ ที่ได้รับมอบหมายโดยชอบนะ หรือนะครับงานที่เกี่ยวเนื่องโดยตรงกับงานในตำแหน่งหน้าที่หรือ ฐานะที่ดำรงตำแหน่งนั้น รวมตลอดถึงการใช้เพื่อเดินทางไปกลับนะครับระหว่างที่พักและสำนักงาน และเพื่อ การอื่นนะครับที่จำเป็นและ เหมาะสมนะครับแก่การดำรงตำแหน่งหน้าที่ ในหมู่ข้าราชการและสังคมนะ ก็คือจะต้อง ใช้นะครับในที่เกี่ยวข้องกับ งานราชการเท่านั้นนะ คือจะเอาไปใช้ซื้อกับข้าวเนี่ยก็ไม่ได้นะครับใช้ไปตัดผมนี่ก็ก็ไม่ถูกต้องนะครับ มันก็ต้องใช้ในที่เกี่ยวกับงานโดยตรงนะครับอาจจะไปลงพื้นที่ใน อำเภอ นั้นๆอะไรประมาณนี้นะครับเดินทางไปกับ นะระหว่างที่พักสำนักงานอันนี้ได้อยู่นะครับ อันนี้ก็ make sense นะครับถ้าข้อสอบออกเนี่ยมันก็ เพื่อนๆก็คงจะเดาได้ว่าไหนมัน อ่ามันผิดระเบียบอันไหนมันถูกนะครับในการ ใช้รถประจำตำแหน่งนะครับ คราวนี้นะครับเป็นในส่วนของรถส่วนกลางนะครับรถรับรองแล้วก็รถประจำจังหวัด อันนี้มีจุดประสงค์นะครับเพื่อ ให้ใช้เพื่อกิจการอันเป็นส่วนรวมนะครับ เน้นย้ำนะครับส่วนรวมของส่วนราชการแล้วก็ เพื่อประโยชน์ของทางราชการตามหลักเกณฑ์นะครับที่ส่วนราชการเจ้าของรถนั้นกำหนดขึ้นนะครับ ห้ามผู้มีสิทธิ์นะครับได้รับรถประจำตำแหน่งซึ่ง ได้รถประจำตำแหน่งแล้วนำรถส่วนกลางไปใช้อีก คำนี้หมายความว่าไงก็คือ คนที่มีรถประจำตำแหน่งเนี่ยก็ต้องเป็นรถของตัวเองนะครับจะมานั่งกับรถส่วนกลางไม่ได้นะครับ แต่ก็มีข้อยกเว้นนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับข้อยกเว้นก็เยอะนะครับก็ เว้นแต่นะครับมีเหตุผลความจำเป็นเฉพาะคราว ทางนี้ให้ระบุเหตุผลความจำเป็นที่ต้องใช้รถส่วนกลางไว้ด้วยนะ ก็คือถ้าคนที่มีตำแหน่งจะมานั่งรถส่วนกลาง ต้องมีบันทึกนะครับว่า ทำไมนะครับเหตุผลคืออะไรนะครับ แต่โดยปกติแล้วไม่ได้นะครับ คราวนี้นะครับ ใบขออนุญาตนะครับที่จะต้องใช้รถส่วนกลางรถรับรองรถรับรองประจำจังหวัด ให้ใช้ตามแบบสามนะครับท้ายระเบียบนี้อันนี้ก็ก็ไม่ต้องจำเยอะนะครับ ไปข้อที่สี่ข้อที่สิบสี่นะครับ ให้ส่วนราชการนะครับ จัดให้มีสมุดบันทึก นะ การใช้รถส่วนกลางนะครับรถรับรองรถ ประจำจังหวัด นะแล้วก็ ประจำรถแต่ละคันไว้ด้วยนะครับคือรถแต่ละคันจะต้องมีสมุดบันทึกนะครับ อย่างน้อยเนี่ยให้มีข้อความนะครับตามแบบที่สี่ท้ายระเบียบนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูอีกทีนะครับว่า ว่าเอกสารเป็นแบบไหนนะครับ แต่ที่แน่คือ เพื่อนๆจำว่ารถทุกคันนะครับจะต้องมีสมุดบันทึกการใช้นะครับลงเวลา ครับส่วนรถราชการนะครับต้องควบคุมพนักงานนะครับ ต้องควบคุมพนักงานขับรถนะครับให้ลงรายการ ไปตามความเป็นจริงนะ อันนี้มันก็อาจจะมีการพาไปกินข้าวบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ มันก็จะผิดนะครับ แต่ถ้าเป็นระหว่างเราทำงานอยู่นะครับแต่ว่ามัน ถึงพักเที่ยงพอดีนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ เอาละอันนี้นะครับก็จะเป็นเงื่อนไขนะครับในการใช้รถจะต้องมีสมุดบันทึกนะเพื่อนๆจำตรงนี้พอนะครับ คราวนี้ข้อที่สิบห้านะครับ ผู้ใช้รถประจำตำแหน่งนะครับต้อง คืนรถนะให้แก่ส่วนราชการภายในกำหนดสามสิบวันนะครับนับแต่วันที่ได้พ้นจากตำแหน่ง หรือว่าส่งมอบงานแล้วแต่กรณีนะครับ ก็คือประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ก็ต้องคืนรถนะครับ แล้วก็ในกรณีที่ผู้ใช้รถประจำตำแหน่ง ถึงแก่กรรมนะครับหรือตุยนั่นเองนะครับ ให้หัวหน้าส่วนราชการนะครับเรียกรถประจำตำแหน่งคืน หากหัวหน้าส่วนราชการเห็นว่ามีเหตุผล สมควรจะผ่อนผันให้ส่งคืนรถประจำตำแหน่ง เกินกำหนดเวลานะครับก็ ให้กระทำได้ตามควรแก่พฤติการ แต่ต้องไม่เกิน กว่าหกสิบวัน นะ ในตัวเลขนี้นะครับเพื่อนๆก็ จำไว้ว่าหนึ่งเดือนกับสองเดือนนะครับ ก็เลขสามสิบกับหกสิบนั่นแหละนะครับ ก็คือ สรุปนะครับจะต้องคืนรถ นะ ภายในสามสิบวัน แต่คราวนี้ถ้ามีเหตุ มีเหตุผลนะครับที่จะคืนช้ากว่านั้นก็ต้องไม่เกิน หกสิบวันนะครับ ใครจะเป็นผู้อนุมัติก็คือหัวหน้าส่วนราชการนะครับ คราวนี้นะครับก็เป็นหมวดที่สี่นะครับก็คือ การเก็บรักษาและซ่อมบำรุงนะครับซึ่งจะอยู่ในข้อที่ สิบหก และข้อที่ ยี่สิบ นะครับเมื่อกี้ หมวดที่สามจะเป็นการใช้นะครับอันนี้จะเป็นการ maintenance นั่นเองนะครับ ในข้อที่สิบหกนะครับ การเก็บรักษารถประจำตำแหน่งนะ ให้อยู่ในความควบคุมนะครับและ ความรับผิดชอบของผู้ดำรงตำแหน่ง อันนี้อันนี้มัน make sense อยู่แล้วนะครับ และการเก็บรักษารถส่วนกลาง รถรับรองและ รถรับรองประจำจังหวัด ให้อยู่ในความควบคุม และ รับผิดชอบของส่วนราชการ โดยนะครับ เก็บรักษาในสถานที่เก็บหรือบริเวณของส่วนราชการ นะอันนี้เพื่อนๆจำแค่อันใดอันหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อให้มันไม่ ไม่ยากไม่จำเยอะจนเกินไปนะครับก็ถ้ารถประจำตำแหน่งนะรถประจำตำแหน่งก็ต้องอยู่กับผู้ดำรงตำแหน่ง นอกนั้นนะครับก็จะอยู่ที่ส่วนราชการนะจำประมาณนี้ก็ได้นะครับ สำหรับนะครับรถส่วนกลางนะครับ หัวหน้าส่วนราชการหรือ ผู้ที่ได้รับมอบอำนาจ จากหัวหน้านะครับ จะพิจารณานะครับอนุญาตให้นำรถ ไปเก็บรักษาที่อื่นเป็นการชั่วคราวหรือเป็นครั้งคราวได้ในกรณีดังต่อไปนี้นะ คือโดยปกติต้องเก็บไว้ที่สำนักงานถูกไหมครับคราวนี้นะครับมีกรณีที่ แปลกออกไปนะครับในข้อที่หนึ่งก็คือ ส่วนราชการไม่มีสถานที่เก็บ รักษาปลอดภัยเพียงพอนะครับ สอง มีราชการจำเป็นและเร่งด่วนหรือ การปฏิบัติราชการลับนะ นะอันนี้ก็จะมีอยู่ สองข้อนะครับสำหรับข้อสิบหกที่เป็นข้อยกเว้น โดยปกติต้องเก็บไว้ที่สำนักงานส่วนราชการนะครับ ข้อยกเว้นก็คือ มันไม่ปลอดภัยนะครับอาจจะ ถูกการวางระเบิดอะไรพวกนี้นะครับเสี่ยงนะครับแล้วก็ สองก็คือมีราชการลับนะครับมีความจำเป็นเร่งด่วนเนี่ยอาจจะต้องไปจอดไว้ ที่อื่นนะครับ ก็จะมีอยู่แค่สองกรณีเท่านั้นนะครับ คราวนี้นะครับข้อสิบหกทวินะครับก็คือ การอนุญาตให้นำรถส่วนกลางไปเก็บรักษาที่อื่นเป็นการชั่วคราว อันเนื่องมาจาก ส่วนราชการไม่มีสถานที่เก็บรักษาปลอดภัยนะครับ ให้เจ้าหน้าที่ ผู้รับผิดชอบในการเก็บรักษารถส่วนกลางนะครับ จัดทำรายงานขออนุญาตนะก็จะเห็นว่า ทุกอย่างต้องอนุญาตต้องได้รับการอนุญาตนะครับจะ ทำปัจจุบันทันด่วนนี้ไม่ได้นะครับ ต้องมีอนุญาตก่อนนะครับ พร้อมด้วยเหตุผลความจำเป็นและ รายละเอียดของสถานที่นะครับที่จะนำไปเก็บ แล้วต้องแสดงให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่ามีความปลอดภัยนะครับ ก็จะต้องเสนอต่อ ประกอบการพิจารณานะครับ ทุกครั้งนะครับ อันนี้แค่เขียนเพื่อ ให้เป็นสเต็ปการทำงานนะครับจะต้องมีการขออนุญาตนั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อได้รับอนุญาตแล้วนะครับก็ให้ส่วนราชการ รายงานผู้รักษาการ นะครับตามระเบียบและ สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินทราบนะ อันนี้จะไม่ใช่สำนักงบประมาณนะครับ อันนี้จะเป็น สำนักงานตรวจเงินแผ่นดินนะอันนี้ก็จะ มีหน่วยงานเพิ่มเข้ามานะครับ สำหรับนะครับ ข้อสิบหกนะครับสิบหกตรีนะครับ ในกรณีที่เกิดการสูญหายนะครับหรือ เสียหายขึ้นกับส่วนราชการในระหว่างการเก็บรักษาเป็นการชั่วคราวนะครับ ผู้เก็บรักษาต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะอันนี้ซวยเลยนะครับ ผู้เก็บรักษาซวยเลยนะครับ แต่ว่ามีข้อยกเว้นนะครับจะพิสูจน์ได้ว่า ได้ใช้ความระมัดระวังดูแล รักษาเยี่ยงวิญญูชนนะครับ คำศัพท์ก็ค่อนข้างแปลยากนิดนึงนะครับแล้วก็ การสูญหายหรือว่าเสียหายนั้นมิได้เกิดจากความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรงเช่นไรครับ อาจจะมีพายุอย่างเงี้ยครับพายุเข้า ฟ้าผ่านะมันอันนี้อันนี้คือลองยกตัวอย่างที่มัน เป็นเหตุการณ์สุดวิสัยนะครับ เนี่ยอันนี้ก็ถ้าเกิดอย่างเงี้ยนะครับผู้เก็บรักษาก็อาจจะไม่ต้องชดใช้ค่าสินไหมทดแทนนะครับ แล้วก็นะครับให้ผู้ อื่นนะครับใช้ในกรณีที่ให้ผู้อื่นใช้นะครับหรือ นำไปเก็บไว้ณที่ที่มิได้รับอนุญาตนะ ผู้เก็บรักษาต้องรับผิดชอบทุกกรณีอันนี้แน่นอนนะครับเพราะว่า ไม่ได้รับอนุญาตด้วยแล้วก็เอาไปให้ผู้อื่นใช้ด้วยนะครับอันนี้ไม่ไม่ถูกต้องนะครับ แม้ว่าจะเกิดด้วยเหตุสุดวิสัยนะครับเว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่านะครับ ถึงอย่างไรความสูญหายหรือเสียหาย ก็จะเกิดแก่รถส่วนกลางคันนั้นนะ อันนี้จำแค่ว่าถ้าไม่อนุญาตมันมันก็ผิดแล้วนะครับดังนั้นผู้เก็บรักษาก็ ต้องรับผิดชอบทุกกรณีนะครับ ในข้อสิบเจ็ดก็ยกเลิกไปในฉบับที่สามนะครับก็จะไม่มีนะครับ ในข้อที่สิบแปดนะครับ ส่วนราชการนะครับมีหน้าที่นะครับรับผิดชอบการซ่อมบำรุง นะ รถประจำตำแหน่งนะครับรถส่วนกลางรถรับรองและ รถรับรองประจำจังหวัดนะครับให้อยู่ในสภาพพร้อมที่ จะใช้งานได้ดีอยู่เสมอนะ อันนี้ก็ เป็นการ เขียนเพื่อนะครับให้ส่วนราชการดูแลรถบ้างนะครับไม่ใช่ นำรถไปใช้แล้วก็ ไม่มีการซ่อมบำรุงเลยนะครับก็จึงมีข้อสิบแปดนี้เกิดขึ้นมานะครับ ก็ สำหรับ อี พี ที่สองนะครับเดี๋ยวขออนุญาตจบที่ข้อสิบแปดก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่า เดี๋ยวยังมีเนื้อหาอีกเยอะนะครับสำหรับ ข้อหลังๆนะครับ ก่อนจะจบที่ข้อสิบแปดนะครับก็คือส่วนราชการเนี่ยจะต้อง ดูแลรถนะครับให้มีสภาพพร้อมใช้งานได้ดีอยู่เสมอนะ โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็มาถึงข้อที่สิบแปดก็ถือว่าได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามารับฟังช่อง Red KP แล้วก็ เตรียมตัวนะครับในการสอบ เข้า รับราชการนะครับในตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลนะครับ ก็หวังนะหวังว่ามันจะต้องมี สักข้อหนึ่งนะครับที่ ออกตรงกับ ที่เรานำเสนอขึ้นมานะครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ